จักรวาลตอบสนองสิ่งที่ชัดเจน วิธีเปลี่ยนเป้าหมายให้เป็นจริง จักรวาลรักความชัดเจน เพราะมันเปรียบเสมือนแผนที่ที่บอกพลังงานของคุณให้มุ่งตรงไปยังสิ่งที่ต้องการยิ่งคุณระบุเป้าหมายได้ชัดเจนมากเท่าไหร่ จักรวาลยิ่งตอบสนองเร็ว และตรงเป้าหมายมากขึ้นวันนี้เริ่มต้นวันใหม่ ด้วยเป้าหมายที่ชัดเจนและมั่นคง เพื่อให้ความสำเร็จอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เคย เขียนความฝันของคุณออกมาอย่างละเอียด เหมือนกำลังสร้างภาพฝัน เช่นต้องการบ้านแบบไหนอยู่ที่ไหนมีสี และบรรยากาศเป็นอย่างไร ปิดตาจินตนาการถึงเป้าหมาย พร้อมใส่ความรู้สึกแห่งความสุขและสำเร็จเข้าไปความสุขในใจเป็นแรงดึงดูดพลังงานดีๆ กำหนดขั้นตอนเล็กๆตามลำดับพร้อมเปิดใจทุกวันเพื่อเดินไปทีละก้าวสิ่งนี้ช่วยให้เป้าหมายดูจับต้องได้ หมั่นสำรวจเป้าหมายของคุณและปรับให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน อย่าลืมกดติดตามช่องโอปป้าอิสานเอาไว้เพื่อรับอาหารสมองคนสำเร็จทุกวัน